แล้ว อันนี้ชนแก้วอันนี้ชนแก้ว จิบน้ำชาพี่บุ๊กบอกว่านึกว่างานจิบน้ำชา จับผมหน่อยนะพี่ <laughs> อะไรนะครับ เธอรูปใครอะครับ อ่ะเต็มที่ครับผมเต็มที่ ให้ยืนเหรอ มายืน แหมพวกเราเนี่ย มายืนครับผม ในที่นี้ใครจะไปงานซูมอวอร์ดต่อบ้างครับ ไปไงกันมาให้ทันเหรอ มอไซค์เหรอ นั่งไปด้วยคน ถ้า ไปด้วยเหรอ รถ10 ล้อแล้วล่ะนั่นน่ะ ครับผมยืนถ่ายรูปหน่อยครับผม โอเค นับถอยหลังครับผม5 4 3 2เปลี่ยนท่าอีกท่านะ2 2.1 1 0โอเคหมดเวลาครับผมไปนั่งครับผม ให้ท่านขึ้นมาได้เลยครับผมขั้นตอนครับผมสตาฟอยู่2ฝั่งเลยครับผม มีนางเก็บของอยู่2ฝั่งแล้วบทนางเก็บของ โอเคชาร์จแอลกอฮอล์มาก่อนนะครับผม ชาร์จ